ผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะได้มีการเปิดฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นค่ะสำหรับผู้รับการอบรมหลักสูตร สวปอ มส SML รุ่นที่ 3 ค่ะของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ โดยที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เปิดฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นสำหรับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร สวปอ มส SML รุ่นที่ 3 ของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะซึ่งก็ได้มีการดำเนินการมาแล้วหลายรุ่นและการฝึกอบรมแต่ละครั้งนะคะนอกจากนักศึกษาจะได้รับความรู้และทักษะในการเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือแล้วการที่ได้รับเข้าร่วมในกิจกรรมของลูกเสือก็นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะเพราะตลอดระยะเวลา 3 วันของการฝึกอบรมจะทำให้นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรที่มาจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้มีโอกาสทำความรู้จักสนิทสนมกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีในรุ่นของนักศึกษาก็จะเป็นประโยชน์ต่อการประสานการปฏิบัติงานระหว่างหน่วยงานด้วยความเรียบร้อยราบรื่นและเกิดผลดีต่อประเทศชาติในอนาคตด้วยค่ะสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะเป็นนักศึกษาหลักสูตร สวปอ มส SML รุ่นที่ 3 ซึ่งต่างให้ความสนใจต่อกิจการลูกเสือเป็นอย่างมากและพร้อมที่จะเข้ารับการฝึกอบรมค่ะเพื่อพัฒนาตนเองให้พร้อมที่จะเป็นผู้นำที่เสียสละอดทนมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะและจะได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ไปสร้างคุณประโยชน์และพัฒนาความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ